ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าความฝันเมื่อวานนะครับแล้วก็จะมาพูดเรื่องว่าอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับแล้วก็แนวทางแบบจริงๆจังๆสำหรับงวดวันที่1เมษายน 2568นะครับก็คืองวดที่แล้วนะครับใครไหนใครถูกหวยบ้างคอมเมนต์หน่อยไหนใครถูกบ้าง32ขออนุญาตโชว์นะครับขออนุญาตโชว์ ขั้นตัดเล็บอยู่พี่น้อง ขออนุญาตโชว์ครับ32อยู่นี่10ใบ นะครับอันนี้ชุดละ5นะครับไม่ได้ยัดไส้นะ ชุดละ5นะครับแล้วก็ผมถูกทั้งหมด27ใบนะครับ27ใบก็คืออยู่นี่ได้แค่10ใบเสียดายคือ พ่อใหญ่เพชรคนที่ขายลอตเตอรี่ให้ผมแกเหลือให้ผมแค่10ใบแล้วก็ไปซื้อในแอปอีก17ใบเป็น27ใบถูกน้อยกว่างวด16ธันวางวด16ธันวา ผมถูก29ใบงวดนี้ถูก20ถูก27ใบน้อยกว่า2ใบนะครับอันนี้ได้แค่10ใบจริงๆต้องได้เยอะกว่านี้นะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีพวก39อันนี้ด้วย39 37ด้วยก็มี32ก็ เดี๋ยวยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ครับ10ใบก็ 20,000 เดี๋ยวให้แม่นะครับเนาะ ใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ FC ทั่วประเทศนะครับ ที่ถูก32นะครับ คนที่ถูกในงวดนี้ก็คือใจศรัทธา แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวนะครับใจศรัทธาคืออะไร ใจศรัทธาก็คือ หวยมันไม่เข้ามา5งวดนะอย่างที่ทราบกันดีมันเข้าติดๆในเดือนธันวา แล้วตั้งแต่2มกรามามันไม่เข้ามีแต่เฉียดมีแต่สุยมีแต่ใกล้เคียง หลายคนก็ท้อหลายคนก็ถอดใจไปแต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยถอดใจไม่ว่าหวยจะเข้าจะหลุด ก็รักอาจารย์ก็ศรัทธาก็คอมเมนต์ก็ดูให้กำลังใจตลอด อ่ะก็ซื้อตามตลอดเอาง่ายๆนะทั้งที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ก็ไม่รู้นะว่าออกอะไรเป็นแค่แนวทางพวกพี่ก็ตัดสินใจซื้อตามตลอดนะครับ คนแบบเนี้ยงวดเนี้ย ปู่ก็เลยเลือกให้ท่านโชคดีบางคนที่ไม่ถูกเนี่ยไม่ใช่ว่าปู่คัดออกนะบางคนที่ไม่ถูกก็ดวงไม่มีนะครับดวงไม่มีก็คือแบบเวลาที่แบบงวดไหนเราซื้อมันไม่เข้างวดไหนเราเลิกซื้อปุ๊บออกปั๊บเลยนะ แล้วผมก็ยังบอกเลยว่างวดเมื่อกี้เนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่โดนใจให้ผมมั่นใจทั้งอายุผมก็32ปู่บอกว่าอายุใช่ไหมผมนึกถึงพ.ศ.เกิดนะ2536เราถูก3ตัวด้วยแต่ผมนึกไม่ถึง5งวดมันไม่เข้า คนที่แบบท้อเนี่ยก็เยอะคนที่ไม่ศรัทธาจริงเนี่ย เขาหนีไปแล้วหนีไปตั้งแต่2งวดแรกแล้วตั้งแต่งวดแรกแล้วบางคนก็ศรัทธานะแต่ว่าเขาซื้อไม่ไหวเขาหมดดวงเขาหมดบุญแล้วก็เขาหมดเงิน แต่บางคนนี่เป็นคนที่แบบ หวยหลุดก็ยังดูอาจารย์ หวยไม่เข้าก็ไม่เคยด่าไม่เคยว่าให้กำลังใจตลอดรักแล้วก็ตามซื้อเลขอาจารย์น็อตตลอดพี่จึงเป็นผู้ถูกเลือกในงวดที่ผ่านมาก็คือ32ตัวเดียวเลยไม่ต้องกลับ แล้วก็มาล่าง ผมบอกว่า32ขอให้ออกล่าง ไม่ต้องกลับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ นี่คือความศรัทธาปู่ไม่เคยทิ้งเรา คนไหนที่ศรัทธาก็จะได้รู้ได้เห็นว่า เนี่ยสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราศรัทธา จำคำได้ไหมงวดก่อนหวยออกผมพูดว่าอะไร ปาฏิหาริย์ มัน จะมักเกิดในยามที่เราต้องการ นี่ครับ ผมต้องการปาฏิหาริย์เกิดแล้ว32เม็ดเดียวได้ค่าน้ำมันกลับ บ้านไปหาครอบครัวไปหาคนที่รักไปหาลูกหาพ่อหาแม่หาเต้า กลับเมื่อสงกรานต์บ้านเฮาได้ค่าน้ำมันแล้วผมเฮ็ดได้แล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีด้วยแสดงความยินดีด้วย ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกำลังใจในวันที่ท้อผมบอกแล้วว่าปู่ท่านไม่ทิ้งเราหรอกปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการนี่ครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลขมันมี100ตัวการที่ผมมาให้32เข้าตัวเดียวเลยนี่ มันยากนะทุกคนไม่เข้ามา5งวดงวดนี้ก็ทำได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ หลายคนก็ดีใจกันได้ลอตเตอรี่ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ยังดูด้วยนะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้เหมือนกันก็จะ ใครทุนน้อยอะไรยังไงก็จะพูดให้ฟังและจะเล่าหลายเรื่องอยู่ให้ฟังนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ หวยเนี่ยมันเป็นแนวทาง ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร นะครับถ้าจะเล่นแล้วมาด่าผม ว่าเฮ้ย นั่นนี่ไม่ต้องมาเล่นครับไปคิดเอาเองนะครับเพราะถ้าเราไม่ซื้อเราไม่เสียตังค์แน่นอนเงินอยู่ในกระเป๋าของเราอาจารย์ไม่ได้ไปบังคับและไม่ได้บอกว่ามันจะออกฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ งวดวันที่1 เมษายน 2568 ตั้งใจที่จะหาค่าน้ำมันให้อีกนะครับ มันเป็นงวดที่สำคัญมากเลยเพราะว่าเป็นงวดที่ต้องก่อนหยุดงานนะครับก็ได้เงินส่วนนี้ก็จะได้เอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้าฝากตาฝากยายฝากคนที่รักอยู่ที่บ้านรออยู่ที่บ้านนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยขอบคุณทุกคนนะครับครับ1 เมษายน 2568เนี่ยผมชอบอะไรซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มีเก้า นะครับมีเก้าอย่างแน่98 97 87แล้วก็90 98 97 87แล้วก็90 3ตัวมี987 980 987 980เม็ดเดียว9889เม็ดเดียวตัวเดียว9889พี่น้อง9889 ถ้าทุนน้อย เหมือน32ขอเหมือน32อาจารย์ชอบอะไรอาจารย์ชอบ98แล้วก็ขอให้มาลางก่อนเด้อปู่เด้อ ครั้งก่อนผมบนด้วยความหวังด้วยความน้ำตาไหลร้องไห้ ด้วยพลังที่ท้อแล้วก็แย่ย่ำแย่แต่ว่าปู่ท่านก็เมตตาให้ตัวเดียวแล้วมาล่างด้วยงวดนี้ก็ขอล่างก่อนบนแล้วแต่จะออกอะไรช่างมันแต่ขอล่างก่อน ผมก็ฝันว่าพ่อผมเนี่ย เป็นพญานาคผมไปบวงสรวงไปอยู่ข้างแม่น้ำโขง ผมไปจัดพิธีแล้วพญานาคขึ้นมาปู่องค์ดำ แต่แปลงกายเป็นมนุษย์ก็คือเป็นพ่อผมซะงั้นนะครับพ่อผมนี่เป็นอาจารย์อยู่แล้วแล้วในนั้นอ่ะผมขอเลขนะแต่ว่าไม่ได้มันไม่ตรงกับใบแดงแต่ผมจำได้ว่าผมขอให้มี9ผมยกมืออย่างนี้เลย9แล้วก็1หรือ7นี่แหละ91หรือ97นี่แหละที่ผมขอในฝันมี91มี67มี32 32นี้ออกไปแล้วตัดออก67 67กับ97ตัวเดียวกันหน้าในฝันน่าจะเป็น91กับ97กับ67ประมาณเนี้ย นะครับในฝันพ่อผมเนี่ยเป็นพญานาคตอนพ่อผมเสียผมเอาพ่อไปร้อยน้ำโขงไงครับร้อยอังคารอยู่หัน อันนี้เป็นความฝันก็เห็นเลขก็เห็น9นะครับไม่91ก็97ที่เห็นนะแบบชัดๆเลยหรือ67นี่แหละ นะในฝันนั่นก็เป็นฝันส่วนธูปปู่เดี๋ยวผมแก้บนเป็นเจ๊เสร็จ แล้วก็ไปซื้อผลไม้ถวายเสร็จ ผมจะทำการแต่งเป็นเจ๊ไป แก้ให้ปู่พอแก้ให้ปู่เสร็จบนต่องวด1 เมษา แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าท่านรับแล้วท่านรับรอแล้วผมเนี่ยชั่งใจอยู่แต่ว่าผมไม่กลัวผมจะทำเพื่อ FC ผมจะทำให้ดูแต่งเป็นเจ๊น็อตนี่ก็ไม่เคยอายขอแค่ FC ผมมีความสุขและถูกหวย ผมก็ดีใจแล้วอย่างที่ผมบอกครับปู่ให้ผมมาสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะ ให้ทุกคน ตอนเลขเข้าทำไมผมถึงร้องดีใจบ้าๆบอๆแบบนั้น ผมดีใจแทนทุกคน ผมดีใจแล้วก็คนก็ด่าผมเยอะคนก็ดูถูกอะไรผมเยอะเนี่ยศรัทธาเนี่ยมันมีจริงครับบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกถ้าบังเอิญน่ะถ้าว่าฟุกน่ะ มันคงไม่เข้าบ่อยขนาดนี้แล้วก็มันคงไม่เข้าตัวเดียวขนาดเนี้ย มันเป็นอะไรที่ทำยากมากนะทุกคน ก็งวดก่อนผมบนปู่ทั้งจะร้องไห้นะให้ปู่รับดูงวดนี้ ปู่เอ้ย1 เมษายน 2568นี่ กะขอให้ปู่เมตตาอีกแน่เด้อเป็นงวดที่2เลขของเฮานี่มีอยู่4คู่คือเก่าเด้อปู่เด้อปู่องค์ดำเอ้ยองค์ยามณีจันทาเอ้ยปู่เวทเอ้ย เลขเฮานี่1 เมษายน 2568นี่ซื้อหยังก็ได้ให้มี9 98 97 87 90ฟังอีกเทื่อ98 97 87 90 90 3ตัวมี987กับ980 987กับ980เม็ดเดียว9889